หากชีวิตคู่คือการเติมเต็มซึ่งกันและกัน เมื่อทั้งชายหญิงตกลงปลงใจที่จะใช้ชีวิตแต่งงานกัน เชื่อว่าทุกชีวิตคู่คงต้องการมีพยานรัก เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก และสืบสกุลต่อไปในภายภาคหน้า แต่ถ้าหากทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่หวัง ครอบครัวก็คงไม่สมบูรณ์ เพราะขาดเจ้าเทวดาตัวน้อยๆ มาคอยวิ่งเล่น และสร้างความสุขให้ทุกคนในบ้าน ให้เราช่วยเติมเต็มครอบครัวของคุณให้สมบูรณ์ ที่ศูนย์ผู้มีบุตรยาก โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ได้เล็งเห็นความสำคัญของสายสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว จึงจัดตั้งศูนย์สุขภาพสตรี และศูนย์ผู้มีบุตรยาก ด้วยความพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี เครื่องมือ อุปกรณ์แพทย์ที่ทันสมัย ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง รวมทั้งบริการที่ครบวงจร นอกจากจะให้บริการตรวจโรค และรักษาอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นในสุภาพสตรี การรักษาโดยการผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวช ทีมแพทย์ที่เข้าใจทุกปัญหาของสุภาพสตรีโดยเฉพาะแล้ว อีกหนึ่งบริการที่เราพร้อมให้การรักษาคือ การแก้ปัญหาภาวะมีบุตรยาก ด้วยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ที่พร้อมให้คำปรึกษา เพื่อให้ทุกชีวิตคู่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอย่างยั่งยืน
เราทราบกันดีว่าคู่แต่งงาน 100 คู่ใน 1 ปีที่ผ่านไปเนี่ย จะมี 10-15 คู่ที่ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ ปัญหาก็คือถ้าเราเป็นหนึ่งใน 15 คู่นั้นเนี่ยอนาคตเราสามารถที่จะมีลูกได้หรือไม่ ดังนั้นโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ ก็ได้ก่อตั้งศูนย์ที่จะรักษาผู้ป่วยมีบุตรยาก ก็เพื่อที่จะให้บริการคู่แต่งงานที่แต่งงานไปแล้วไม่สามารถที่จะมีลูกได้ และด้วยศักยภาพของโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์เรามีบุคลากรทางการแพทย์ และเรายังมีห้องแลบตลอดจนเครื่องมือต่างๆ เกี่ยวกับทางการแพทย์เนี่ยที่ทันสมัย แล้วก็สามารถทำการรักษาได้ถึงระดับ ICSI ก็คือการเลือกสเปิร์มที่มี คุณภาพดีนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปในเซลล์ไข่ ซึ่งการกระทำนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มอัตราการได้เด็กมากขึ้น หรือแม้แต่จะตรวจโครโมโซมของเด็ก ซึ่งเด็กอยู่ในระยะ 8-10 เซลล์ และนอกจากนั้นโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์เนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลเด็กเนี่ยคู่ขนานไปด้วย ก็ยังมีทีมแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลเด็ก Samitivej ศรีนครินทร์ ที่จะมาช่วยเราดูแลเด็กที่คลอดออกมาเพื่อความสะดวกของคนไข้ ไม่จำเป็นที่ต้องย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอื่น เพราะที่นี่เรามีเครื่องมือที่ทันสมัยทำให้มั่นใจได้ว่าลูกของคุณจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด โดยกุมารแพทย์เฉพาะทางในการดูแลเด็กแรกเกิด ความพร้อมในทุกๆด้านของเรา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ บวกกับการที่เรามีห้องแลบที่ทันสมัย แพทย์และเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญ ที่ทำให้คนไข้ หรือผู้ที่เข้ารับคำปรึกษาที่โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการตั้งครรภ์สูงสุดครับ
และด้วยความมุ่งมั่นในการรักษา ศูนย์ผู้มีบุตรยากโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ได้เปิดให้บริการไนท์คลินิกสำหรับผู้มีบุตรยาก ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มของทุกวัน เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้รับบริการมากขึ้น ศูนย์ผู้มีบุตรยากโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์มีสถานที่หรูหรา สะดวกสบาย และเป็นส่วนตัว ที่จอดรถกว้างขวาง การเดินทางสะดวกสบาย ใกล้ทางด่วน